ค่ะสวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ 29 พฤษภานะคะ สบายสบายสไตล์ฟ้ากัสซันนะคะ วันนี้ก็จะออกรอบตรวจสนามนะคะ อากาศก็ดีนะคะ เมื่อเช้าเห็นร่มๆฝนจะตก ก็อาหารเช้านะคะ healthy หน่อยนึงเตรียมมาจากบ้านนะคะ ก็มีฟักทอง นึ่ง 7 นาทีนะคะ กาแฟอเมริกาโน่จากคลับเฮาส์คาเฟ่ของกัสซันเลกาซี่อะค่ะนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มสักลูกหนึ่งนะคะ อาหารเช้าก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวทานอีกทีตอนเที่ยงนะคะค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามารีวิวนะคะ สนามกอล์ฟเขียวชอุ่มสวยงาม เดี๋ยวคุณฟ้าก็จะไปออกรอบสัก ถ้าได้9ก็9ถ้า18 18เพราะบ่าย2โมงจะมีประชุมค่ะ ก็ขอออกรอบตรวจสนามสักหน่อยวันเสาร์นะคะ ลืมให้ปิดเนี่ย ค่ะ แล้วก็อันนี้อาหารใช่ไหมติ๋ง อันนี้ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีข้าวราดแกงป้าศรีนะคะอาติ๋งพูดเลยค่ะ ติ๋งฝ่ายขายมาทำขายข้าวแกงวันนี้ขายอะไรบ้างคะติ๋ง
วันนี้ข้าวราดแกงก็จะมีตามรายการนี้นะคะคั่วกลิ้งหมูนะคะ วันนี้นะคะผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้นะคะถั่วผัดพริกแกงนะคะพะโล้ น่องไก่นะคะ แล้วก็จะมีไส้กรอกทอด ไก่ทอดแล้วก็
ค่ะ
ค่ะหลายๆอย่างนี้น้ำพริกกะปิแถมด้วยค่ะ
วันนี้ก็มีน้ำพริกกะปิค่ะนะคะอันนี้ก็พึ่งก็มาช่วยขายนะคะข้าวแกงป้าศรีที่ซุ้มแปดเหลี่ยมนะคะ มีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะข้าวราดแกง1อย่าง40 บาทข้าวราดแกง2อย่าง50 บาทข้าวราดแกง3อย่าง60 บาทนะคะ อาหารสะอาดนะคะ รสชาติใช้ได้ เพราะว่าใช้เชฟที่โรงแรมมาทำค่ะ แล้วก็มาขายในราคาประหยัดนะคะ ช่วงโควิดช่วยพนักงานเราพออยู่ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณฟ้าก็จะออกรอบนะคะ แล้วก็มีแคดดี้สวยๆอย่างเงี้ยนะคะเสาร์อาทิตย์แคดดี้ก็จะได้แต่งตัวสวยค่ะนะคะ แขกจะได้ไม่เบื่อ อย่าลืมอุดหนุนนะคะกัสซันเลกาซี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่เขาทิ้งไว้ เขาไม่ยอมตัด
มืดมืด หนึ่งสอง
ค่ะใช่ไหมเนี่ย
ซ้าย
ทางเท่าไหร่คะสีอ่ะ
สามค่ะ
สามเองเหรอเก่งจังเลยฟ้าใช่ไหม
ค่ะ ข้อซ้ายคุณฟ้าตกให้ทันนะ
เข้าซ้ายหรือขวา
ซ้ายทงนิดหน่อย นี่อย่างนี้ซ้ายเหรอ
ผ่าน
ผ่านแต่คุณฟ้าโรยเล็งซ้ายเยอะ เยอะไปค่ะ โอ้ ข้อซ้ายตกให้ทันฟ้ามันดึง ข้อแข็งแข็ง ขึ้นไป เดียว เดียวอะตัวโยกไปนิดนึงค่ะ ใช่ไหมตรงเลยค่ะ
ซ้ายขวา
ตรงเลยค่ะคุณฟ้า
ว้าว นิดเดียว
เบอร์
พาแล้วกันนะพา